สวัสดีครับอากาเซ่ ช่วงนี้เราก็จะคุยถึงข่าวของ yugyeom แล้วก็แบมแบมบ่อยหน่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้น้องสองคนกำลังมาแรงนะครับผมต้องโปรโมทกันบ่อยๆหน่อย แล้วก็จะมีรายการทำอาหารของช่อง AOMG นะครับผมเชิญน้องสองคนไปร่วมด้วย จริงๆ AOMG นี่เป็นค่ายของ yugyeom นะครับผมแต่ว่าก็เชิญแบมแบมเข้ามาด้วย ด้วยสัญญานี้สัญญาที่แบมแบมทำที่บอกว่าเมื่อมีกิจกรรมของวง got seven แล้ว เราจะสามารถข้ามค่ายกันได้ เป็นสัญญาที่ got seven ทุกคนทำแบบนี้นะครับผมซึ่งมันดีมากๆเลย เมื่อมีงานแบบนี้แล้ว got seven สามารถมาร่วมงานกันได้ เป็นสัญญาที่เข้าใจอากาเซ่และก็ got seven มากๆเลยนะครับ ดีมากๆเลย ในรายการนี้ก็จะเป็นรายการ Hoody Home Dining นะครับผมเป็นการเชิญสองคนไปทานอาหารที่บ้านนะครับผมแล้วก็จะมีมี yugyeom แล้วก็แบมแบมนะครับผมเราก็จะแปลให้ฟังตามนี้นะครับแบมแบมถามฮูดี้นูน่าว่าตอนที่ได้ยินข่าวครั้งแรกว่า yugyeom จะเข้ามาทำงานใน AOMG ด้วยคิดยังไงบ้างครับ ความประทับใจแรกของ yugyeom นูน่าตอบว่าเป็นคนที่คนละแนวกับฉัน ถ้าเข้ามาในบริษัทเดียวกันจะเป็นยังไงนะ รู้สึกทึ่งแล้วก็สงสัย พอลองค้นหาข้อมูลดูก็เจอว่าเป็นคนที่เก่งเรื่องเต้นมากๆเลย yugyeom ตอบว่าผมตั้งใจเต้นมากๆเลยครับนูน่าก็บอกว่าฉันคิดว่ามันเท่มากเลยแบมแบมก็ถามต่อว่าความประทับใจแรกที่ yugyeom มีต่อฮูดี้นูน่าล่ะ ตกลงใครเป็นพิธีกรรายการนี้ เจ้ามดก็ตอบว่าผมฟังเพลงของฮูดี้นูน่าเยอะมาก ผมก็คุ้นเสียงนะครับ แต่พอมาเจอหน้าครั้งแรกแล้วก็ปลื้มนิดๆครับ ผมชอบเพลง I'm Fine ของฮูดี้นูน่ามากเป็นพิเศษครับ ช่วงนี้ก็ยังฟังอยู่ นูน่าก็ตอบว่าขอบคุณค่ะ แล้วก็ทั้งสองคนทำอาหารไหมคะ เจ้ามดก็ตอบว่าผมแทบไม่ได้ทำเลยครับ ส่วนเขาชี้ไปทางแบมแบม แบมแบมก็ตอบว่าผมก็ทำบ้างครับ ทำเมนูอะไรเก่งคะ ผมชอบทำส้มตำกินครับ เป็นคำตอบที่อากาเซ่รู้ดีอยู่แล้ว เจ้าแบมแบมก็ชอบกินส้มตำนะครับ เจ้ามดก็บอกว่า ผมกินส้มตำไม่ได้ครับ เพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก นูน่าบอกว่าเสียดายนะของอร่อยเลยนะน่ะ แสดงว่านูน่าเคยกินนะครับผม เจ้ามดตอบว่าผมคงยังเข้าไม่ถึงรสชาตินั้นครับ แต่สิ่งที่จำได้ก็คือชอบกินปูผัดผงกะหรี่มาก มันอร่อยมากๆเลย นูน่าก็ตอบว่าฉันชอบกินเหมือนกันนะ ปูผัดผงกะหรี่ ต้มยำกุ้งก็ชอบ ข้าวผัดก็ชอบ ใบกะเพรามันคืออะไรนะ อ๋อ ผัดกะเพราหมูสับฉันก็ชอบ แบมแบมกับ yugyeom ก็ตอบพร้อมๆกันว่า นั่นคือของที่เรากินที่โรงแรมตลอดเลยเวลาไปประเทศไทยนะครับผม เจ้าแบมแบมตอบว่าตอนที่เราไปเมืองไทยเนี่ย ตอนที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยก็จะสั่ง room service ขึ้นมากินตลอดเลย แบบว่ามันอร่อยกว่าไปกินที่ร้านอีกนะ แสดงว่าโรงแรมนั้นทำอาหารอร่อย แบมแบมพูดต่อไปว่าจากที่ผมกินมาเนี่ยมันเผ็ดแต่ว่าอร่อยนะครับ ส่วนเจ้ามดก็ตอบว่ากินไปเหงื่อก็ไหลไปครับผม นูน่าตอบว่าก็มันมีพริกนี่ครับมันก็เลยเผ็ด yugyeom ตอบว่าใช่ครับมันเผ็ดแต่ว่าอร่อยมากๆเลยครับผม ก็สั้นๆนะครับประมาณนี้รายการ Hoody Home Dining เนี่ยจะ on air ทางช่อง AOMG Official ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่อง AOMG แล้วก็ไปช่วยกันดูเพิ่มวิวให้กันเยอะๆนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง AOMG ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย